ผู้สมัครคิมแทยองเชิญทางนี้ค่ะ อีกหนึ่งนาทีจะเริ่มการทดสอบแล้วนะคะ เออเป็นเพราะการสัมภาษณ์เกือบจะสายเลยเรา บุคคลที่ทำให้เสียเวลาไปสัมภาษณ์ แต่ยังไงก็ สะสมภาพลักษณ์เอาไว้ก่อนล่วงหน้าก็ดีเหมือนกัน เออ ฮะ คิมแทยองเหรอ อะไรเนี่ยหัวหน้าห้องเหรอ แล้วร่างกายนายทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปล่ะ เออหุ่นน่ะเหรอ พอดีไปแอบ train มานิดหนึ่งนะ นั่นนี่มันไม่น่านิดหน่อยแล้วมั้ง ก็พอได้ยินเรื่องที่เขาเป็นผู้ปลุกพลังอยู่แต่ในเวลาแค่เดือนเดียวเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่ คราวก่อนสรุปกับอีจองแจเกิดอะไรขึ้น
เหล่าวัยรุ่นที่จะแบกอนาคตของเกาหลีใหม่เอาไว้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ สนามทดสอบรอบแรกเพื่อคัดเลือกผู้ปลุกพลังสู่ player นับต่อจากนี้ผมขออนุญาตแจ้งกติกาการแข่งขันในครั้งนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยมองไปที่อกของพวกท่านทุกคน จะมีป้ายพร้อมกับหมายเลขประจำตัวของแต่ละคนติดอยู่ และในการทดสอบครั้งแรกก็คือการรวบรวม ป้ายเหล่านี้ให้ครบห้าชิ้นซึ่งรวมถึงของตัวเองด้วยครับ นั่นหมายถึงถ้าเกิดป้ายของตัวเองหายไป เท่ากับว่าตกรอบแล้วนี่คือการทำสอบเพื่อชิงป้าย และเวลาจำกัดเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง เว้อ เออพื้นมัน ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกวิธียกเว้นแต่การฆ่าแกงกัน
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย
พื้นดินไม่สิพื้นมันกำลังขยับอยู่เหรอ และนับจากนี้ จะเริ่มการทดสอบรอบแรกแล้วล่ะครับ
ฮะอะไรวะเนี่ย
ฮะเล็กเอสอิมายองนี่เนาะ ถ้าไม่อยากโดนเธอจัดการเราต้องโจมตีก่อน โอ้โห สุดท้ายผู้ที่มีอนาคตเป็นท่านนักบุญ ก็เก่งสมชื่อจริงนะครับ
ผู้สมัครคนอื่นๆก็ไม่ใช่เล่นๆหรอก ถ้าเทียบจากการทดสอบที่ผ่านมา พวกเขาถือว่าเก่งกว่ามาก แต่ในบรรดานั้น สิ่งที่คาดหวังเป็นพิเศษ แรงเอสแห่งปูซานเซนยอนบก การทดสอบก็กินเวลาไปถึง ยี่สิบ นาทีแล้ว แต่ยังไม่มีผู้สมัครคนไหนที่สามารถเข้าไปชิดตัวเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว ช่างเป็น skill ที่น่าทึ่งจริงๆ ว่าแต่ระหว่างอิมอายองกับซินยอนบกใครกันแน่ที่จะชนะ ก็เป็นปกติแหละที่เขาจะสนใจคนที่แรงกัน แต่ว่า ฉันเห็นมันมาแล้ว จำนวนตัวเลขที่แทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเอง คิมแทยองถ้าเป็นนายแล้ว การทดสอบในครั้งนี้คงจะผ่านไปได้ง่ายๆสินะ จงโชว์ให้ทุกคนเห็นซะคิมแทยอง พลังที่นายมีทุกสิ่งทุกอย่าง ฮะ อะอะไรนะ อะไรกันเนี่ยฮะ ผู้ปลุกพลัง rank A ฮงจองอุก skill ที่ใช้หมัดเหล็ก ผู้ปลุกพลัง rank C คิมแทยอง skill ที่ใช้ผิวหนังหินผา หรือจริงๆแล้วฉันดู skill ของคิมแทยองผิดไปจริงๆวะเนี่ย ทำไมแค่ผู้ปลุกพลัง rank A ก็ไปไม่เป็นแล้ว แถมไม่ต่อสู้กับสักครั้งเนี่ยนะ เดี๋ยวนะไม่ต่อสู้กับสักครั้ง หรือว่า
นี่นายน่ะไม่คิดว่าจะดูถูกฉันไปหน่อยเหรอ พลังหินผาของนายมันแพ้ทาง skill เหล็กของฉัน การที่นายตั้งใจจะมาสู้กับฉันแถมไม่หลบการโจมตีเลยสักครั้งแบบนี้มัน
เฮ้อพูดมากชะมัด
ฮะ
ก็เพราะมันมีความหมายที่แอบแฝงอยู่ยังไงล่ะ ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหนึ่ง เสน่ห์เพิ่มขึ้นหนึ่ง ถึงแม้จะผ่าน training มาถึงหนึ่งเดือน แต่ skill กินกินเหยื่อยังใช้งานไม่ได้ ฉันก็เลยคาดว่า อาจจะขาดทักษะอะไรบางอย่างอยู่ ดังนั้นวิธีเพิ่มทักษะโดยการ train จะส่งผลให้ร่างกายรู้ถึงขีดจำกัดที่สามารถรับมือไว้ได้ ซึ่งยังรวมถึงการต่อสู้แบบประชิดตัวด้วย สุดท้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน แต่ว่า การฝึกฝนมันยังไม่จบ
แกไอ้ปะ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 ปีศาจ
ผู้ปลุกพลังแรงสี่คิมแทยอง ป้ายชื่อที่รวบรวมได้สองชิ้น
บอกแล้วนี่สิถึงเรียกว่าพิเศษ
รองผู้อำนวยการโกสนุกสุดๆเลยนั่นน่ะ
ดูเหมือนว่าเขาน่าจะคาดหวังกับครั้งนี้เยอะอยู่นะครับ
การฝึกฝนเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การแข่งขันครั้งใหญ่แบบนี้มัน คิมแทยองสุดยอดจนขนหัวลุกไปหมดแล้ว แต่ว่าต่อจากนี้ไปน่าจะเริ่มมีปัญหา การดึงพลังมาใช้ในการต่อสู้เมื่อกี้ส่งผลให้เขาใช้พละกำลังไปเยอะมาก คราวนี้เขาจะต้องประหยัดพละกำลังเอาไว้ จะเป็นเรื่องดีกับตัวเขาเองถ้าเริ่มรวบรวมป้ายจากผู้ที่อ่อนแอกว่า ฮะ
ฮะอะไรล่ะนั่นผู้ปลุกพลังแรงซี ไม่เห็นหรือไงว่าคู่ต่อสู้นั่นคือใคร หรือคิดอยากจะออกจากการแข่งขัน อะไรของแกฮะ ผู้ปลุกพลังแรงเอสซินยอนบกป้ายชื่อที่รวบรวมได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดชิ้น
อ่านายน่ะมีป้ายกี่อันแล้วเหรอ หนึ่งสองแปด ช่างแม่งละกันขี้เกียจนับละ ฉันขอแค่ห้าชิ้นก็พอแล้ว